อุ๊ย น้ำชา ลงสตอรี่ฟาดรัวๆแสดงเก่งขึ้นเยอะหลังดูข่าว ออมสุชา เสิร์ฟความร้อนฉ่าผ่านทางสตอรี่รัวๆเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาวน้ำชาชีรณัฐหลังได้ติดตามข่าวของออมสุชาที่ถูกพาดพิงเรื่องการฮุบบริษัทจนเจ้าตัวต้องออกมายืนยันความบริสุทธิ์อย่างชัดเจนและมีเพื่อนพ้องในวงการให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือน้ำชาที่โพสต์รูปคู่และแท็กตรงไปที่ออมสุชาพร้อมเขียนแคปชั่น I feel you Girl let justice take its course ส่งพลังให้นาเอออมซาเชอร์ฉันเข้าใจคุณนะสาวน้อยปล่อยให้ความยุติธรรมดำเนินไปเถอะ จากนั้นน้ำชายังได้โพสต์สตอรี่ด้วยข้อความต่างๆอย่างรัวๆเรื่องเดิมกับคนใหม่อีโมจิรูปงูทำตัวเป็นเหยื่อทุกเรื่องมองตัวเองบ้างนะคะแสดงเก่งขึ้นเยอะหลังจากฝึกมาหลายปีพร้อมปิดท้ายอีโมจิรูปงูตัวใหญ่อีกครั้ง